กิจกรรมผู้สูงอายุนะครับ อันนี้นี่นวดอย่างก็เนี่ย นวด
บริหารมือบริหารนิ้วมือ
อ๋อนิ้วมือกันนิ้วมือล็อกนะครับ
บริหารนิ้วมือ
บริหารนิ้วมือนะครับ
บริหารมือกันนิ้วล็อก
นี่ก็ทำ handmade นะครับ
ป้องกันมีมือล็อกนะ
นิ้วมือล็อก
อันนี้
เสื้อยืดด้วยนะ
มือ
ฝ่าเท้า
เรียกกลุ่มจักสารนะครับนี่กลุ่มจักสาร สารนี่อัน
ไม่กวาดนี่ไข่ก็ได้
ว่าเป็นคนทำเนาะ
แม่ละอันนี้การ35 บาทเนาะ
อ๋อ35 บาทนะครับ85 บาท
เอาเนาะ3 อัน 100อ่ะ
มันมาเอาใส่รถตู้มาได้เตือนนะครับ
ได้กันเดี๋ยวปืนกัน ได้ล้อมัดให้กันใส่ รถบัสก็เอารถตู้ก็เมา อันมัด
3 อัน 100 บาทนี่ก็ถูกมากเลยนะครับ นี่ สุขภาพบนฝ่าเท้านะครับนี่ครับ นี่ก็มีแต่ละจุดนะครับ บอกไว้ใครต้องการแบบไหนนะครับก็ตามจุดนะครับนี่ฮะ ใช้วิธีเหยียบนะครับ นี่ฮะ
แม่นะ
เหยียบ กับกะลามะพร้าวนะครับ สมมติว่าผมต้องการเบ้าตานะครับก็ตรงประมาณเนี้ยตรงใต้นิ้ว ก้อยนะครับ นี่ก็กดไป ตึงไป ตำราเหยียบกะลา นี่ฮะ ก็ลองดูนะครับลองดูนะครับเป็นภูมิปัญญานะครับ เรื่องสุขภาพ ใช้อุปกรณ์ท้องถิ่นที่หาได้นะครับ
ที่ยังที่นี่เพิ่นจะมาพูดกับเราแต่ครั้งแรกเขาอาจจะยังเห็นภาพเรื่อง แต่หลังจากที่เขาไปเจอกับเขาแล้วอาจจะเห็นอาจเขาได้มองเห็นภาพแล้วหลายท่านอาจจะเริ่มมองเห็นว่า ปัญหาต่างๆที่เขาถามเปิ้นว่าไอ้ตัวนั้นเป็นยังไงเนี่ยอย่างไรยังไง คิดออกกันไหมหรือว่าเข้าดูครับ ถ้ายังไอ้ที่ยังบอกเข้าใจหรือสงสัยนะครับถามตอนนี้ เพราะว่าถ้ามาถามตอนนี้ปุ๊บไปถึงบ้านแล้ว ต้องโทรมาหาเปิ้ล เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้อย่างไร นะครับต้องมาถามแล้วเขาจะเอาไปไอ้อย่างที่เขาคิดว่าเขาไปใช้ตรงนู้นได้ ก็แต่ละที่ผมบอกแล้วแต่ละแห่งแต่ละที่อย่างของเขาเนี่ยป่าไผ่ยาดันแม่หาดเนี่ยพื้นที่ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นของเราเราเคยก็เหมือนกับคุณแต่มันมีบางสิ่งที่อาจจะทำตรงนี้ได้
ไม่ใช่หรอกไอ้ตัวชามนี่
ก็ลองดูนะครับ
เสียบไม่เต็ม
มหิดล คณะเวชศาสตร์เขตร้อนของมหาลัยมหิดลเลยเป็นโครงการนี้ไป หาเปิ่นให้เปิ่นว่าบ้านเรามีวัตถุดิบมีตะไคร้ต้นนั่นก่อนเลยเพราะว่าส่วนประกอบของยาทากันยุงเนี่ยมันเป็นตะไคร้
ไอ้นี่เนี่ยไปฉีดอะไรกิ๊กเดี๋ยวใกล้มันก็จะ
กินก่อนแล้วนี่
ต้น มันจะมีน้ำขนาดเปิ่นสกัดเอาน้ำมันมานะมันจะเอาตะไคร้ต้นมาตำแล้วก็ฝืนขึ้นจะนะมันจะมีเครื่องสกัด
ในนามของกลุ่ม เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะเจ้าวันนี้ก็คล้ายๆเหมือนกับเป็นคนล่าฝันเนาะวันนี้นะ <laughs> แต่ความฝันนี่จะเป็นความจริงนักน้อยตะใดนะเจ้าก็จะพยายามกันนะเจ้าก็ยินดีจะนักนะเจ้าสำหรับความรู้นะเจ้าเนาะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างข้าวปลาอาหารสถานที่นะเจ้าสำหรับพี่นิดที่ได้เอื้อเฟื้อเฮาวันนี้นะเจ้าก็เป็นความรู้ดีเยี่ยมนะเจ้า บางอย่างนะเจ้าบ้านเฮาก็มีอยู่แล้วแต่บ่รู้จักบ่ได้นะเจ้าเนาะบ่รู้จักเอามา ผสมผสานกันนี่นะเจ้าคิดว่าเป็นหญ้าก็ตัดไปเหียนี่นะเจ้า <laughs> แต่ต่อไปนะเจ้าก็จะพยายามนะเจ้าอันนี้คือความฝันอยู่ละนะเจ้าเนาะแต่จะเปลี่ยนไปได้นักน้อยตาใดอันนี้ก็ต้องใช้เวลาอย่างที่ว่านะเจ้าก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะเจ้าสำหรับของเราก็บ่มีอะหยังนะเจ้าจะมา แทนคำขอบคุณได้นะเจ้านอกจากเสียงปรบมือเนาะขอปรบมือดังๆให้พี่
ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถเดินทางต่อนะครับ วันนี้เราจะไปพักค้างที่ อำเภอเชียงแสนนะครับ ก็จะดูศึกษาดูงานต่อ เนี่ย6 คันนะครับ อันนี้ประมาณบ่าย 2 โมงแล้วนะครับ
วันพุธมารับ วันพุธมาครับ
ไหนเนี่ย
สำเพ็งอะฝั่งนี้
แต่เหมือนสำเพ็งมากกว่านะ
ครับตอนนี้เราเดินทางมาตรง
แต่ซอยเดินเนี่ยเหมือนสำเพ็ง
อำเภอแม่สายจังหวัด
อันนี้เหมือนสะพานเหล็กร้านนี้
เชียงรายแล้วนะครับ
ดูงานเศรษฐกิจ
อันนี้เหมือนเยาวราชโอ้โห
ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงนะ
เนี่ยเหมือนเยาวราชเลยร้านแถวเนี้ย
มีทุกซอย
เออเหมือนเยาวราชเลย
ที่ดัง
นะครับ
โอ้ยหัวหน้าซื้อนี่ไป
วันนี้เราคืนนี้เราจะนอนพักที่อำเภอเชียงแสนนะครับพรุ่งนี้จะดูจุดที่เชียงแสนอีก1 จุดนะครับ
เนี่ยสะพานเหล็กจะมีร้านแบบเนี้ย
กำลังหาที่จอดอยู่นะครับ
อยู่กรุงเทพนะมีหมดทุกอย่าง เนี่ย3 อัน 100แว่นตา
เออม่วงนี่ของงานหัวหน้าที่สาวเนี่ยหัวหน้ากับไทยสาว
สีอะไร
ไหน อ๋อ
วัดพระธาตุวัดอะไรวัดผาจมอะไรเนี่ย
แถวนี้เป็นย่านหมวกนะครับ
ดอยวาว
ไม่ใช่นะชื่อนี้หรอ
อ๋อนี่ครับแว่นตา 3 อัน 100 3 อัน
พระอาจารย์สมชายนะ
100นะครับ
พระอาจารย์สมชายนะจะมีวัดหนึ่งที่อยู่
นี่วัดดอยวาวนะครับ
ริมเมืองริมแม่น้ำ
เวา
ดอยวาวนะ สะกดที่วอสระเอา
เอา คล้ายๆแมงเวาครับ
วาเอาวาวไม่โทรว้าว
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายต่อครับ โอ้ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่บัวคำรีสอร์ทนะครับ สามเหลี่ยมทองคำนะฮะเราไปนอนที่เชียงแสนกันนะครับ อันนี้ก็ เราล่วงหน้า คณะมาก่อนนะครับ รถตู้ทั้งหมด6คันนะครับ อันนี้อะไรต้นอะไรอ๋อสับปะรดนะครับนี่นะฮะ
อ๋อสับปะรดนะเนี่ย ปลูกสับปะรดทั้ง
นางแล
เดี๋ยวจะเข้าเชียงแสนนะครับอีกประมาณ
ดอย
กี่กิโลไม่มีป้ายนะครับเพราะว่าเขาทำถนนนะ หลักกิโลก็ไม่มีนะ
ต้องชั่งเอา
อันนี้ ไอ้หลักกิโลไม่มีมีแต่ไซโล มีแต่ไซโลเนี่ยโอ้โห
ยังมียังมีอีกยังมีอีก โอ้โห
กำลังสร้างถนนใหม่เป็น
นี่เป็นช่วง
ช่วงๆนะครับ สร้างถนนเป็นหลินหุ้ยหลินหุ้ยนะครับ
ถ้าฟอร์จูเนอร์มาแย่เลยเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับนี่เป็น พระเชียงแสนสี่แผ่นดินนะครับนี่ฮะลักษณะการสร้างพระองค์ใหญ่นะครับเป็นให้เป็นจุดเด่นนะครับ
โดยสารในเจ้าพระยา
นี่ก็เรากำลังตามหา ที่พักของเราอยู่นะครับ นี่ฮะนี่ฮะโอ้โห อลังการงานสร้าง
ศูนย์บริการท่องเที่ยวนี่เราถามไหม
สำหรับการท่องเที่ยว นะครับตอนนี้ผมถ่ายนี่
คำสูงรีสอร์ทนี่คำเหมือนกันเอาคำไหน
คำเลยไปนิดหนึ่งครับ
บัวคำรีสอร์ทนี่เหรอ
นี่
เนี่ยป้ายบนนี้
โอ้
มันจะอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ตรงนี้แหละครับ
นี่แหละครับได้จอดตรงไหนแล้วครับ
ฝั่งนี้มันก็เป็นติดแม่น้ำแล้วอะ
ถึงแล้วครับบัวคำรีสอร์ท <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศ ครับ โอ้นู่นก็มี เดี๋ยวต้องจัดห้องอีกครับ ตอนนี้ขบวนรถตู้เราก็มาแล้วนะครับในคันที่4คันที่5 คันที่ 5อันนี้คันที่ 6มาแล้วครับ
สวัสดีครับคุณยลดี
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ผมขอสาภาพคุณยลดีสักเล็กน้อยจะได้ไหมครับสดีมาก
เป็นบรรยากาศ งานเลี้ยง ในตอนกลางคืนนะครับของ
ค่ะ ผมอยากทราบว่าคุณยลดีมีชื่อเล่นว่าอะไรครับ ชื่อเล่นค่ะเยนนี่ค่ะ คุณยลดีอยู่บ้านที่อะไรถนนอะไรและซอยไหนครับ บ้านเลขที่DDT 71ถนนยางมะตอยค่ะ คุณยลดีชอบทานผลไม้อะไรมากที่สุดครับ แอปเปิ้ลค่ะ สำหรับเครื่องดื่มเย็นๆที่คุณยลดีชอบมากที่สุดคืออะไรครับ เย็นตาโฟค่ะ เพลงไทยสากลที่คุณยลดีชอบมากที่สุดผมอยากทราบว่าคุณยลดีชอบเสียงประเทศของใครครับ สุนทราภรณ์ค่ะ เพลงสุนทราภรณ์ที่คุณยลดีชอบมากที่สุดคือเพลงอะไรครับ ฝนเดือนหกครับ ว้าว คนส่งเสียงหาด้วยความขอบขัน ไปแล้วอีเย็น อีเย็นโอ้เย็นดี ให้แทบตกจากเก้าอี้ต้องวิ่งหนีเพราะความไอนา นี่หรือดารา ตอนหน้าคนดูนับพันคำตอบที่เจ้าวันนั้นนี่หรือดารา งามสะกิดใจ พี่เขากลับมาแล้ว ข้าต้องแคล้วสิ้นหวังลางทางกาย
อ๋อ เอ้ยพออยู่พอกิน สองสามทำได้เลย อ่า <laughs>
ผม ภูมิใจเนาะ ที่หมู่เฮาทั้งสองหมู่บ้านนะครับได้มีโอกาสและก็ เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่รุ่นแรกเนาะ50 หมู่บ้าน อันนี้ก็ ผมรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ได้ เข้ามาสู่ การคัดเลือกนะครับ แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่าน เจ้าหน้าที่เนาะจะบอกว่าทาง พัฒนาชุมชนนะครับกศน.ทางสาธารณสุขนะครับที่ให้การสนับสนุนตลอดจนถึง ท่านโชเฟอร์เนาะที่ได้นำพาหมู่เฮามาถึงยังจุดหมายปลายทางโดยความปลอดภัยนะครับและก็ขอขอบคุณสถานที่ณที่นี้นะครับที่เราได้มาพักในคืนนี้นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่โดยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ หมู่เฮาทั้ง60คนเนาะ ขาดมาได้ก็คือทาง ท่าน wittaya chumpukam นะครับท่านได้ผลักดันหมู่เฮาได้มาถึงจุดนี้นะครับแต่กี้ผมยังรัก เสียใจอยู่เนาะพอดีท่านที่ดินตัดหน้าผมไปก่อน ผมกล่าวว่าถ้าผมมีโอกาสผมอยากจะเจอน้องเจี๊ยบเนาะมาฮ้องกู้กับผมผมจะได้ เราสักผมนะครับพอดีแต่ผมบ่เสียใจเนาะ
สายเกินไป สายเกินไป
ผมมีพี่สาวอยู่นะครับ
ขึ้นแล้วลง อันนี้ถ้าจะลงก็ต้องหนึ่งกลุ่ม
พี่สาวผมคนนี้นะครับก็เป็นผู้ที่เสียสละนะครับเป็นตัวแทนของหมู่บ้านของพี่น้องป่าไผ่เนาะผมอู้คนเดียวเดี๋ยวเปิ้ลจะน้อยใจขอเปิ้ล อู้ สักคำเนาะในความรู้สึกของเปิ้ลนะครับเนาะ
เจ้า ข้าเจ้าก็ว่าเหมือนป้าหลวงผู้ยังอ่ะเจ้า
<laughs> จะฮ้องเพลงละ
ป้าหลวงว่าได้เจ้าก็ว่าอะ
เพราะว่าใครฮ้องเพลงแล้วอ่ะ
เพราะว่าอันหัวเขาขวางเนี่ยท่านกู้มือน่ะ
เอามาเป็นอย่างครับเขาตกลงเขาตกลงกันว่าประเดี๋ยวเขาบอกมีการจับฉลากเนาะ
แต่ด้านนี้
ประเดี๋ยวนี้ ถือว่าเป็นแกนนำของแต่ละหมู่บ้านก่อนเนาะเขามาร้องเพลงคู่สักเพลง แล้วก็ ค่อยจับฉลากว่าใครจะได้ฮ้องคนละเพลงแข่งกันนะครับ จากนั้นเขาก็จะปล่อยให้ พี่น้องเขาที่มาวันนี้แสดงความรู้สึกเต็มที่นะครับเนาะ
แต่ข้อเลยข้อเลยข้อเลย
เจ้าก็ว่าอัน
ครับก็
เนอะ
เพลงฮิตนะครับหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับ
ถ้าหัวก็ได้เน่าไปหากันก่อนเลย
ไผ่ฮอกพิษคนนั้นเสียนึกโกรธนะครับเนาะ
นะครับดูบรรยากาศนะครับ
บ้านของพี่ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
นะครับเอาจะมืดๆหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
อันนี้ป๋าปี้ของเราครับ
ที่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
อยู่ด้านท้าย
มาปรับของน้อง บอกพี่สิฟังน้อง
อยากไปอยู่จางที่สมุทรสา